สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้ครัวพิศพิไลจะชวนมาทำปลาส้มค่ะทำปลาส้มไว้ทานเอง ซึ่งเมนูปลาส้มนะคะ เราก็จะทำกินบ่อยๆค่ะ โดยปกตินะคะก็จะใช้ปลานิลปลาตะเพียน แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศโดยการใช้ปลาทับทิมค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของปลาส้มปลาทับทิมค่ะ ก็จะมีปลาทับทิมหนึ่งตัวค่ะ ไซส์นี้หนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้ค่ะ จะได้ทานง่ายๆนะคะ หรือว่าใครจะทำทั้งตัวเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ มีข้าวเหนียวนึ่งค่ะหนึ่งถ้วย ข้าวเหนียวนึ่งนะคะ เรานำไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เขาแตกเม็ดแบบนี้ค่ะ ตอนแรกที่เราหุงใหม่ๆมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมคะ เราก็นำไปล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ ข้าวเหนียวก็จะแตกเม็ดเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะกระเทียมตำพอหยาบๆนะคะ เกลือค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปในชามผสม ตามด้วยกระเทียมค่ะ เราใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ หรือจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ การทำปลาส้มนะคะ ถ้าใส่เค็มมากไปเวลาที่ทอดก็จะไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าใส่เกลือน้อยไปก็จะทำให้ปลาเน่าปลาเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องกะปริมาณดีๆค่ะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ปลาทับทิมนะคะ เรานำไปแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ ใส่เกลือประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำประมาณท่วมตัวปลาค่ะ แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ แช่น้ำเกลือเพื่อให้ปลามีรสชาติ แล้วก็เนื้อปลาแข็งดีค่ะ จากนั้นก็เทน้ำเกลือออกค่ะ ไม่ต้องล้างทิ้งนะคะ นำส่วนผสมมาคลุกกับปลาเลยค่ะ ถ้าไม่มีข้าวเหนียวจะใช้เป็นข้าวสวยก็ได้เหมือนกันนะคะ คลุกข้าวให้ทั่วปลาเลยค่ะเพราะว่าในข้าวเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของเกลือแล้วก็กระเทียมนะคะ ที่เราผสมกันนะคะคลุกให้ทั่วเลย เราใช้ช้อนนะคะ เพราะว่าปลาบางทีมันจะมีก้างค่ะ จะตำมือได้ค่ะ ต้องระวังนิดนึง ผสมแล้วก็กดนวดไปแบบนี้ค่ะ เพื่อให้มันเข้าเครื่องดีค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ พอเราผสมจนเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาใส่กล่องพักไว้ค่ะ เวลาที่เราใส่กล่องนะคะ พยายามให้ข้าวค่ะ เคลือบทั่วๆปลานะคะ ปลาจะได้ไม่เน่าค่ะ เพราะว่าส่วนผสมของข้าวเนี่ยก็จะมีทั้งกระเทียมแล้วก็เกลือที่เราใส่ผสมลงไปนะคะ เอาข้าวโปะๆไว้ค่ะ บนปลาแบบนี้ แล้วก็ใส่ ทุกชิ้นต้องมีข้าวให้อยู่บนตัวปลาด้วยนะคะ เอาข้าวกดๆบนตัวปลาค่ะ ข้าวที่เหลือก็ใส่กล่องไปด้วยนะคะ กดเลย แล้วก็ปิดฝาค่ะ พักไว้ข้างนอกนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ วันค่ะ แล้วแต่ชอบความเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ วางไว้ข้างนอกอุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่คือปลาส้มที่เราหมักไว้จนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เราหมักไว้สี่วันนะคะ จนได้ที่แบบนี้เลย ก็คือจะมีกลิ่นเปรี้ยวออกมาค่ะ เหมือนแหนมเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวไม่มากนะคะ สักสามวันก็ได้ค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆหรือถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวมากๆค่ะ ห้าหก วันก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้ความเปรี้ยวจนชอบแล้วจนพอใจแล้วค่ะ คือดูยังไงว่าเปรี้ยวแล้วนะคะ ให้ดูจากกลิ่นนะคะ แล้วก็น้ำถ้ามันเปรี้ยวมากๆเนี่ยน้ำมันจะออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นจะเหมือนแหนมแหนมที่แบบเปรี้ยวมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ให้นำไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อย่าวางไว้ข้างนอกนานจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดปลาส้มกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะนำปลาส้มไปทอดค่ะ แต่ว่าก่อนทอดนะคะ เราจะนำมาคลุกแป้งข้าวโพดบางๆนะคะ เพื่อที่เวลาทอดเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นค่ะ จะเห็นว่าเนื้อปลาแข็งแล้วก็มีกลิ่นแบบกลิ่นก็จะเหมือนแหนมเลยนะคะ คือเปรี้ยวๆ จะเป็นแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งทอดกรอบก็ได้นะคะ แล้วก็เขี่ยข้าวออกนิดนึงก่อนค่ะ แล้วก็ลงไปคลุกแบบนี้เลย คลุกให้ทั่วๆค่ะ คลุกบางๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เคาะแป้งออก แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราทำจนเสร็จเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่กระทะค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ แล้วก็นำปลาลงไปทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางๆในการทอดนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากค่ะ ทอดจนปลาสุกดีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ทอดให้สุกเหลืองกรอบแบบนี้เลย แล้วก็ตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ปลาส้มทอดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่จานแบบนี้นะคะ โรยหน้าด้วยพริกทอด แล้วก็หอมเจียวค่ะ ส่วนข้าวที่เหลือจากการหมักปลาส้มนะคะ เราก็สามารถเอามาคลุกแป้งนะคะ แล้วก็ทอดแบบนี้ได้ค่ะ เนี่ยจะเห็นเป็นก้อนๆนี้คือก้อนข้าวนะคะ เราเอาลงไปทอดด้วยค่ะ เสียดาย ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ ทอดเฉพาะปลาส้มก็ได้ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ ต้องกินกับพริกทอดนะคะ ถึงจะอร่อย นี่เนื้อปลาค่ะ ข้างในก็จะสุกประมาณนี้ อืม อืม รสชาติของปลาส้มปลาทับทิมทอดนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวค่ะ เหมือนแหนมปลาเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยดีค่ะ ยิ่งกินคู่กับพริกทอดแล้วก็หอมเจียวนะคะ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากลองทำนะคะ ก็ทำดูเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะำ